ให้ดูนะคะว่าอุณหภูมิน้องนะคะ หนึ่งร้อยห้าจุดสี่ ตอนนี้นะคะหมอฉีดยาลดไข้ไปแล้วนะคะ น้องกำลังจะแย่เอาน้ำมาน้ำมาให้กินเร็ว วิธีการลดอุณหภูมินะคะนี่เป็นฮีทสโตรกนะคะ โอ้ยน่าสงสารน้องมากอย่างเงี้ยเสียชีวิตง่ายนะคะโดยเฉพาะพันธุ์นี้นะคะพันธุ์นี้เสียชีวิตด้วย การเป็นฮีทสโตรกง่ายมากนะคะ น้องโทษนะ น้องโทษนะลูกมา
ไม่ถอด
เอาออกได้เลยค่ะ
เลย
ไม่เป็นไรนะอ่ะเช็ดเช็ดหน้าพี่น้อยขอเช็ดหน้าหน่อย น้ำมูกออกเลยนะคะ อาการเนี้ยเสียชีวิตง่ายมากเขารู้นะคะเขารู้ว่าคุยกับหมออยู่นะคะ หันหน้ามาทางนี้ค่ะ
โอเคโอ้ยร้อนได้หมดเลยอ่ะ
ร้อนวูบวาบเลยนะคะเวลาที่รู้ว่าน้องร้อนนะคะ จับหูนะคะเลียเลียลิ้นโอ้โหดู
อะไรมั่ง
โอ้ยกำลังจะไม่ไหวแล้วลูก เนี่ยคืออาการที่กำลังจะไปนะคะ ตะกี้หมอรีบฉีดยาไปแล้วนะคะ อ่ะช่วย
ยังไงดีไม่นอนไหมไม่รู้
อย่าอย่าอย่าจับนอนมากพี่น้อยอ่ะ
อ่า
เจ้าของอ่ะน้องเมย์ถือตรงนี้ อ่ะต้องช่วยเช็ดกันสองสามคนเลยอ่ะอ่ะน้ำมา น้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว โอ้โหดูชามดูชามกับดูหัว <laughs> ดูชามกับดูหัวอ่ะกินน้ำกินน้ำกินน้ำ เอาเลยช่างมันเปียกก็เปียกไปอ่ะเปียกก็เปียกไปลูก
ไปหมด
นี่คือวิธีการทำให้น้องรอดชีวิตนะคะอ่ะใส่สลิงป้อนเลยนิดนึงใส่สลิงป้อนเลยอ่ะ น้องบอกป้อนช้ากินเองก็ได้ <laughs> อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะ
ขอโทษนะลูก
ใช่วิธีการนะคะเนี่ยวิธีการเลยเนี่ยคือวิธีการเลยนะคะ เราจะอ่ะเดี๋ยวหมอป้อนเองเดี๋ยวกดอยู่ด้านหลังใช่ไหมเอาเอาเอาผ้าอีกผืนนึงมาให้หน่อยอ่ะ เราจะใช้น้ำแข็งนะคะโปะที่ให้หนีบที่ขาหนีบจะไข้ลงเร็ว หนีบที่ขาหนีบขาหนีบหาไม่เจอนะคะเพราะว่าเธอเป็นอย่างนี้นะคะ
ทำไหมโอเค
ช่วงนี้นะคะจะน้ำชุ่มน้ำชื้นไปไม่เป็นไรนะคะเราอาจจะเหมือนเล่นน้ำฝนอยู่นะคะแต่จะเป็นการช่วยชีวิตกระทันหันจริงๆเลยนะคะ
แข็งไหมพี่
เดี๋ยวขอป้อนยาอีกตัวหนึ่งด้วยนะคะ ช่วยช่วยช่วยถือแป๊บนึงนะช่วยถือแป๊บนึงไม่เป็นไรไม่เป็นไร มือมือบังมือบังมือบังเออมุมนี้ไว้แป๊บนึงนะ
ตอนนี้คนคนเราถ้วยเล็กไงเราถ้วยใหญ่อะ
หมดแล้ว
ก่อน กินอะไร
เดี๋ยวแป๊บนึงนะตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนไปลูก ขอไม่ไม่ไม่กัดแต่ว่าขอเช็ดน้ำลายหน่อย <laughs> เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งนะจับหัวให้หน่อยจับหัวจับหัวขึ้น
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อย่านี่เดียวเนาะไม่ได้ทำอะไรลูก
อือหือ จับขาดิดิ
นะคะ
โอเคขาลิ้นม่วงแล้วพอละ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 ไม่ฝืนไม่ฝืนเยอะ ไม่เป็นไรลูกน้องทำอะไรไม่ได้น้องทำอะไรรู้ไหมคะสิ่งที่น้องทำกับหมอน้องเตะน้ำมากระเด็นใส่หมอ ทำหมอไม่ได้ทำอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะดีขึ้นกระทันหันเลยนะ ในระหว่างนี้นะคะเราก็จะ ขาตั้งกล้องหมออยู่ไหนนะหมอจะตั้งไว้อย่างเงี้ยหมอจะไปรักษาตัวข้างหน้าแทน ให้ดูนะคะว่าจะดีขึ้น เดี๋ยวเราต้องเจาะเลือดหาสาเหตุนะคะว่าทำไมนะคะ น้องถึง มีปัญหาเรื่องอยู่ดีๆ ไข้สูงขนาดนี้นะคะ พี่น้อยขาตั้งกล้องหมออยู่ไหนแล้ว
ขาตั้งกล้องหมอเหรอ
ขอขาตั้งกล้องหมออันเดียว
อยู่ใต้โต๊ะไหม ใต้ชั้นนี่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวหาขาตั้งกล้องมาตั้งไว้แล้วเดี๋ยวหมอไปฉีดยาตัวข้างนอกก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมา ให้ดูนะคะว่าความแตกต่างนะคะหมอจะตั้งขาตั้งกล้องไว้นะ เดี๋ยวดีขึ้นลูก เดี๋ยวหมอกลับมานะลูกนะในระหว่างนี้นะคะเราก็จะให้เช็ดตัวกันไปเรื่อยๆนะคะหมอจะไปฉีดตัวข้างหน้าแป๊บเดียว ชีวิตอะถือให้หมอเลย ชีวิต ชีวิตหมอมนไม่มีขาตั้งกล้องและชีวิตทำขาตั้งกล้องหักนะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อที่เอ่อนี่ต่อนะคะดู บิดหมุนนะ หักกรอบจบ นี่ตั้งใจตั้งใจจะซื้อขาตั้งกล้องยังไม่ได้ซื้อใหม่นะคะ
หักเลยเหรอ
ตัวข้างหน้าเหลือแค่ฉีดยาสองตัวใช่ปะ
ฉีดวัคซีนค่ะ
ฉีดวัคซีนตัวหนึ่งและน้ำเกลือตัวหนึ่งแต่ยังก็ต้องมีคนช่วยจับอยู่ดี ไม่เป็นไรก็ได้อะเดี๋ยวถือไว้ให้ ดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นนะเห็นไหมจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ เสียงเบาลงเรื่อยๆแล้วนะคะ ตายแล้ว เสาร์อาทิตย์ไม่มีขาตั้งกล้องร้องไห้นะคะ ขาตั้งกล้องไม่มีนะคะ ก็ เดี๋ยวนะคะ คนพามาถ่ายใครคะ ถ่ายหมอหรือถ่ายหมาคะ
ใช่มา
<laughs> แซวนะคะ แซวนะ คนพามากล้องมือถือเหมือนถ่ายหมอนะคะ แต่ถ่ายหมาอยู่นะคะ ก็
ให้จะ
อันนี้คือ
จะจะถ่ายให้ให้เจ้าของเขาดูว่าใช่
ถ่ายให้เจ้าของดูนะคะ ว่าหมอกำลังถ่ายคลิปนะคะ อ๋อ ตะกี้ที่เห็นแวบมาหาหมอนี่คือถ่ายให้เจ้าของดูนะคะ ว่าหมออยู่ตรงนี้นะคะ ก็
ให้คุณหมออยาก
เดี๋ยวดีขึ้นนะ เดี๋ยวดีขึ้นนะคะ โอ้ลูกโอ้เดี๋ยวดีขึ้น เห็นไหมสบายละ ถ้าน้องนอนได้แสดงว่าดีนะคะ นี่กำลัง นี่กำลังดีขึ้นนะ เนี่ย เนี่ยรู้ไหมว่าเนี่ยคือ เหตุการณ์เป็นเหตุการณ์ตายนะคะ ที่ถ่ายให้เห็นเนี่ย อยากให้รู้ว่าวิธีการช่วยเหลือเนี่ย มันทำแบบนี้ นะคะ ดีขึ้นอยู่แล้วลูก ดีขึ้นอยู่แล้ว น้องดีขึ้นแล้ว ดีขึ้นจริงๆนะคะ เห็นไหมสบายแล้วเห็นไหม อีกหน่อยนะคะ จะมีเสียงกรน <laughs> ตัวตะกี้อึไม่ออกหมอมนทำอะไรคะล้วง
โอ้ยคนละ
<laughs> สะบัดนะคะ ชีวิตดีแล้ว ตัวนี้นะคะ ไข้ขึ้นสูงตัวนี้นะคะ
ตามสบายเลย
ก่อนหน้านี้มีปัญหาโรคผิวหนัง ขนนะคะ ไม่มีเลยนะ ตอนนี้ขนขึ้นสวยมากนะคะ น้องเป็นอะไรคะ น้องเป็นภาวะฮีทสโตรกนะคะ ไข้สูงมากนะ วิธีการที่จะลดไข้ได้ดีนะคะ คือการเช็ดนะคะ ในใบหูนะคะ เท้าท้องก้นนะคะ ขาหนีบด้านในนะคะ
น้องเป็นน้อง
ให้กินน้ำเย็นก็ช่วยได้นะ ให้กินน้ำเย็นก็ช่วยได้ นะคะ แล้วก็ เนี่ยเห็นไหมเขาดีขึ้นมากเลย ให้เทียบกับตอนแรกนะคะ ใครเอาไลฟ์ตอนแรกเนี่ยมาดูกันนะ ตอนนี้ดีขึ้นมาก น้องไปทำอะไรมาถึงร้อนนะ ตอนนี้เราต้องตรวจเลือดดูนะคะ บางตัวก็มีค่าการติดเชื้อในกระแสเลือดสูงนะคะ บางตัวก็เกิดจากการที่เจ้าของไม่ยอมให้เอาน้ำไว้ในกรงนะคะ น้ำหมดก็เป็นได้ บางตัวก็เกิดจากการเดินทางไกลนะคะ บางตัวก็อากาศร้อนนะคะ ร้อนมากแล้ว เป็นฮีทสโตรกนะคะ สบายเนาะ เห็นหมาแล้วอยากแบบนอนอย่างนี้บ้างอะ นอนแล้วมีคนมาช่วยเช็ดอย่างเงี้ย ดีขึ้นมากนะคะ ให้เทียบนะคะ ตอนนี้น้องกำลังจะหลับแล้วนะคะ เดี๋ยวขากลับบ้านนะคะ หลับเป็นตายนะคะ น้องบอกสบายแล้วนะคะ ก็ โอ้ยสบายมากเลยอ่ะ
จะหลับ
อ่ะนอนตะแคงนอนตะแคงพี่น้อยจับนอนตะแคงหน่อย อ่ะนอนตะแคงหนึ่งสองสาม เอเออ่ะเช็ดท้องเช็ดท้องเช็ดท้องอ่ะหมูหันเอ้ยเออสบายแล้ว สบายแล้ว
โอ้ยกดแล้ว
จากน่ากลัวไปสบายมากนะคะ ไม่ต้องไปไกลถึงเกาหลี มาชิมพีก็สบายได้ สปา โอ้โห น้อง อะไรนะ แถวพาต้ามีจันสปา ที่อะไรชิมพีสปา
เอาขาล่างให้อยู่เอาขาล่างให้อยู่
อ่ะนอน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  อ่ะนอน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 เอะเอะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเป็นมือหมอ เอะจ้า หลับเถอะลูก อิจฉาหมา มีสาวๆเช็ดตัวให้ ดูสิคะ น้องจ้าดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้ว ให้ดูนะคะ ว่าในการช่วยหมาที่เป็นฮีทสโตรกเนี่ย ในการช่วยเนี่ยทำแบบนี้เมื่อสักครู่หมอฉีดยาน้องไปแล้วนะคะ หมอให้ยาต่างๆน้องไปแล้ว หลังจากที่อุณหภูมิมันลดลงถึงระดับหนึ่งนะคะ น้องจะสบาย สบายมาก สบายมากจริงๆ เฮ้ย สลับกันได้ปะวะ หลับลูก ชิมพลีมีมนนะคะ ชิมพลีมีหมอมนนะลูก อือหือ เยิ้มกว่านี้ไม่มีแล้วลูก น้ำลาย งวดนี้ให้เลขอะไรลูก <laughs> ดู โห เนี่ยเรียกว่าฝันกลางวันนะคะ สบายมากเลย ก็ตะกี้นี้เขาดูอาการดูย่ำแย่นะคะ แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นมากนะ แต่ตอนนี้ก็ยังร้อนอยู่นะคะ พี่น้อยทำอะไร พี่น้อยอย่างกับอย่างกับทำดู น้องตอบหมอด้วยที่จับ โหเธอ เนี่ยถ้าใครเดินเข้ามาในห้องเนี่ยลื่นแน่นอนนะคะ สไลด์เลยนะ ดูดิ ดูสิห้องก็เล็กนิดเดียวนะคะ เหมือนมีแบบหมูมานอนกลางร้านนะคะ ก็แมวเป็นได้ไหมได้นะคะ ในการเอาไม่เป็นไรให้นอนให้นอนพี่น้อยไม่เป็นไรให้นอนให้นอนอยากทำท่าไหนทำเลยลูก อ่ะกิน ก็สำหรับวันนี้นะคะ ให้ดูการรักษาฮีทสโตรกนะคะจำเป็นนะถ้าการแบบนี้เราควรจะมีผ้านะคะ ชุบน้ำเช็ดตัวนะคะ น้ำแข็งน้ำเขิงนะคะ มีให้พร้อมนะคะ ก่อนที่จะไปเจอหมอนะคะ ควรจะแบบอย่างนี้ให้ดีนะคะ ถ้าบ้านใครมีออกซิเจนนะคะ ให้ออกซิเจนไปด้วยชีวิตจะดีมากนะคะ ก็สำหรับวันนี้เขาก็จะสบายแล้วนะคะ ดีขึ้นอย่างมากเลยทีเดียว ฮีทสโตรกทำให้หลายๆตัวเสียชีวิตนะคะ แต่ถ้าเรารู้การแก้ไขภาวะเบื้องต้นเองก่อนนะคะ ยังไงก็ต้องถึงหมอนะ ถึงหมอแถวบ้านนะคะ หมายหมอที่ไหนก็ช่วยได้เหมือนกันนะคะ ยังไงแล้วถึงแม้เขาเริ่มแบบอุณหภูมิเย็นลงก็ควรจะไปพบหมอนะคะ ฮีทสโตรกทำให้หลายตัวตายได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ น้องหลับแล้วค่ะ บ๊ายบาย